สวัสดี คลิปนี้ก็อาจจะนานอีกหน่อย เนื่องจากว่า พูดถึงเรื่องความสุขแล้วก็เป็นความสุขที่ มหัศจรรย์นะครับ แต่ผมก็นำความสุข ของแต่ละคนมาบอกว่าความสุขของแต่ละคนที่ได้สัมผัสนั้นมันคืออะไร อันนี้เป็นความสุขแบบทั่วไป ที่ใครๆก็สามารถมีได้ แต่อย่าลืมนะครับ FocusMindForum บอกแล้วความสุขมี3แบบ 1 พึงพอใจ 2 สงบ 3 พระนิพพาน ดังนั้น ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ ต่อให้คุณเป็นพระมหาจักรพรรดิ เป็น กษัตริย์เป็น ผู้ประสบความสำเร็จอะ เอางี้เป็นเจ้าของโลกนี้เลยก็แล้วได้ไหมแบบรวยที่สุดในโลกนี้เลยอะซึ่ง เราอาจจะมองเห็นเขาว่าเขามีความสุข เพราะอะไร การที่คนจะมีความสุขได้ขนาดที่มีมากมายเนี่ยความพึงพอใจก็เต็มไปหมดเลย ขณะที่คน อยากได้อยากมีเหมือนกับคนที่เขามั่งมีเนี่ยก็แสวงหากันใหญ่เลยว่าเอ๊ะจะทำยังไงนะครับ แต่ ความสุขจริงๆมันคืออะไร คุณสามารถเป็นมนุษย์ความสุขได้นะครับ ถ้ามาเรียนกับ FocusMindForum นะครับแล้วคุณจะรู้ว่าความสุขมันคืออะไร ซึ่งบางทีมันอาจจะบอกได้แค่นั้นแต่ไม่เข้าใจเป็นภาพทั้งความสุขทั้งตัวความสุขเลย ซึ่งมันจะสามารถมองจากภายใน เป็นความสุขได้ อย่างไรตรงนี้นะครับแต่วันนี้ผมเอา ความสุขของเพื่อนๆนะครับที่อยู่ในเฟซเนี่ยเอาเข้ามา อธิบายให้ฟัง อันแรกครับเขาบอกงี้ มีคนถามผมว่าความสุขของผมคืออะไร น้องคนนี้ก็ยิ้มแล้วก็ตอบว่า ความสุขของผมคือ การได้เห็นตัวเอง กำลังจะเป็นตัวเอง ในเวอร์ชั่นที่ดีกว่าเมื่อวาน ฟังดูแล้วเนี่ย เห็นไหมฮะ เข้าไปค้นหาความพึงพอใจของตัวเองเจอความพึงพอใจของตัวเองเจอ เขาเข้าใจความรัก เขาเข้าใจว่าความสุขมันคืออะไร นั่นคือการพัฒนาตัวเอง ให้ดีกว่าเมื่อวานแต่ไอ้ดีกว่าคืออะไร หนึ่งวัตถุภายนอกเหรอ เสื้อผ้า รถ การเงิน มองให้ดีนะ แต่หากว่าเราพัฒนาจากภายในได้ อันนี้คือความสุขที่ดีกว่าใช่ไหม แต่ตรงนี้เขาพูดมาเท่านี้ ถ้าไปเรียนละเอียดลึกๆก็ต้องเรียนหลายๆคนแล้วก็เดี๋ยวจะเห็นภาพนะครับ อันนี้ก็นำคำพูดของเพื่อนมานะตัวอย่างที่2ครับ ความสุขนะครับเราเข้าใจความสุขกันอย่างไรนะครับอันนี้อยู่ในกุญแจดอกที่3นะครับเรียกว่า มาเป็นมนุษย์ความสุขกัน ความสุขที่2บอกว่าชีวิตของเรา คิดว่าเลวร้ายอาจเป็น ภาวะหนึ่ง ที่ว่ามันไม่ได้ดั่งใจในช่วงเวลาหนึ่งเท่านั้น แปลว่าคนเรานี่ ในชีวิต มีทั้ง ที่ไม่ได้ดั่งใจนะครับและทั้งที่ได้ดั่งใจเวลาได้ดั่งใจเนี่ยมันเป็นความสุขแต่ว่าเราไม่ได้ดั่งใจเราก็ไม่ใช่ความสุขเห็นไหม แต่ว่ามันมีหนึ่งในที่ผมเคยพูดไว้ถ้าใครตามคลิปก็จะบอกว่า ในการวางแผนหนึ่งในการวางแผนชีวิตนะ คือ ควร ที่จะตั้งมือ รับกับความล้มเหลวหมายถึงว่าต้องยอมรับความล้มเหลวที่จะเกิดขึ้นในชีวิตด้วย ถ้าไม่ได้คิดเรื่องนี้ไว้ก่อน เอาละคนที่ผิดพลาดไปแล้วถ้าวันหนึ่งมาเรียน5กุญแจแล้วเนี่ยจะรู้ไว้ว่า ทำไมความรู้มันต้องเรียนแล้วมันต้องเรียนให้มันเข้าใจทั้งเห็นภาพทั้งมิติทั้งแบบจนเรามองเราแล้วโฟกัสกับมันได้นะในชีวิตเราก็จะแบบมีความสุขได้คุณเห็นว่าความสุขที่ยกตัวอย่างที่1ไปแล้วยกตัวอย่างที่2เนี่ย เวลาที่เจอสิ่งเลวร้ายแปลว่าเราเข้าใจแล้วอ๋อไอ้นี่มันไม่ดีอีกอันมันดีกว่านั่น มันต้องพัฒนาจากจิตใจหรือเปล่าว่าเราต้องรอให้เราเจอความทุกข์ซะก่อนเหรอถึงจะแบบว่าเข้าใจความสุข แต่เราก็ต้องขอบคุณมันใช่ไหมถ้าไปเรียนกุญแจดอกที่1แล้วก็จะรู้ว่า เวลาเจอความทุกข์ เราควรจะขอบคุณครับเพราะเราเห็น อะไรที่ดีกว่านั่นคือเรามีทัศนะที่ดีกว่าแต่มันต้องเปลี่ยนแปลงจากภายในถูกไหมฮะ ตัวอย่างที่3ครับ ความสุขเนี่ยไม่ได้อยู่ที่ว่าต้องมีอะไรเหมือนเขาแต่ว่าต้องมี ไม่ใช่ว่าอยู่ต้องมีอะไรเหมือนเขาหรือมีอะไรดีกว่าเขา หรือมีอะไรเหนือกว่าเขาแต่ว่า เหมือนเขา ดีกว่าเขาเหนือเขาไม่ใช่อย่างนั้นเขาบอกไม่ใช่ความสุข ความสุขนั้นอยู่ที่ว่าเรา พอเท่านี้ โอ้พูดอย่างนี้คือเนี่ยความสุขแบบพึงพอใจความพึงพอใจกันด้วยว่าไม่ได้แสวงหาแล้ว แปลว่าคนนี้อาจจะแบบมีแล้วอะ แต่อาจจะมีพอดี พอเลี้ยงตัวไปถึงวันแก่เฒ่าแต่อาจจะไม่มีเหมือนกับคุณทรัมป์หรือคุณอะไรที่ คนรวยอะที่คนรวยเขามีมากมายเป็นแสนล้านอย่างเงี้ย แต่คนนี้เขามีความสุขแหละเห็นไหม เพราะงั้น คุณลองมาสังเกตให้ดีนะความสุขคืออะไรนะครับคุณเป็นมนุษย์ความสุขแบบไหนนะครับแต่ในรายละเอียดเนี่ยอาจจะมีความสุขอีกเยอะงั้นเรียนมันก็เลยแบบไปเรื่อยๆได้กับ FocusMindForum แล้วก็โฆษณาอยู่เรื่อยๆนะครับ ตัวอย่างข้อที่4ครับ จงทำทุกอย่าง จากความรัก ทำทุกอย่างจากความรักนี่มันก็ตรงกุญแจเลยนะ ไม่ใช่ทำเพื่อความรัก รักทุกอย่างที่ทำจากใจเห็นไหมรักทุกอย่างที่ทำจากใจนั่นหมายถึงว่า เราทำจิตใจของเราเนี่ยให้เป็นมนุษย์ สังเกต ตรงกับข้อหนึ่งตรงไหนจงเป็นผู้ให้ความรักแล้วเวลาให้ความรักให้ผ่านใจเราก่อนใจเราเป็นผู้ให้ความรักเราทำเพื่อความรักจากการให้ ไม่ใช่เพื่อความรักที่รักที่ไปรักเพื่อจะให้ได้มาไม่ใช่ แต่ได้มาก็ดีเพราะมันเป็นความพึงพอใจอยู่แล้วแต่พึงพอใจ อย่างที่บอกมันมีสองด้านนะด้านปลอดภัยกับด้านไม่ปลอดภัย นะครับตรงนี้ต้องเข้าใจดูอีกนะฮะ งั้น รักทุกอย่างที่ทำจากใจนะครับจากใจในความหมายก็คือที่ความรักนั่นเองมันถ้าเรามีกุญแจดอกแรกแล้วสบายมากเห็นไหมมีความสุขเลย ตัวอย่างที่5ครับ ชีวิตเรียบง่าย ก็สบายใจโอ้โห แปลว่าความสบายใจเนี่ยมันใช้ชีวิตอะไรที่มันเรียบง่ายอาจจะแบบว่า ไม่ต้องไปหรูหราอะไรอะไรประมาณนี้มั้งนะคือใช้ชีวิตอะไรแล้วก็เรียบง่ายไปหมดนะครับอย่างนี้มันก็ดีเหมือนกันนะครับก็ ทำอะไรว่าบางคนก็ ยุ่งยากเหลือเกินนะครับ มันก็เป็นความสุขแต่นี่ยกตัวอย่างความสุขสองตัวอย่าง คนคนหนึ่งเนี่ยเวลาแต่งตัวเป็นชั่วโมงนะจะไปงานทีโอ้ ไม่ได้ว่าใครนะครับ อย่างเราเห็นนะแต่งตัวทาคิ้วทาปากทำผมทำอะไรอย่างเงี้ยกว่าจะออกไปเนี่ยคือมันยุ่งยากแต่คนนึงโอ้สบายครับสบายแต่ก็ไม่ใช่ให้ไปดูน่าเกลียดมากเกินไปก็ต้องให้เกียรติสังคมเขาด้วยนะว่าสังคมเวลาไปแล้ว มันต้องให้เกียรติเขานะครับ ข้อที่6ครับ ความเห็นเขานะ มัวแต่คิดถึงเขาจนลืมคิดถึงเรา ลืมคิดถึงตัวเองบางทีการคิดถึงคนอื่นแล้วมีความสุขเคยเป็นไหมครับ คิดถึงเขาแล้วก็นึกถึงสิ่งดีๆของเขาชอบเขาเนี่ยมันก็เป็นความสุขอย่างเป็นความสุขเหมือนกับเราเพลิดเพลินอะไรพวกนี้นะบางทีเหมือนกับถ้าไปฟังเพลงอะไรที่มันเกี่ยวกับความคิดถึงอะไรสักอย่างแล้วก็เพลิดเพลินบางคนก็ติดอารมณ์นี้ก็เป็นความสุขได้เหมือนกันนะ ข้อที่7ความเห็นว่า สวดมนต์ทำวัด เย็นนี่วัดเย็น เรียบร้อยแล้วค่ะ วันนี้อนุโมทนาร่วมกันเห็นไหมนี่ก็เป็นความสุขแหละเห็นไหมข้อที่8ชีวิตที่ไม่มีความหวังอะไรเลย เป็นชีวิตที่สงบที่สุด ตอนที่ พยายามทุกอย่างเพื่อให้ได้สมหวังพอถึงจุดหนึ่งจะเข้าใจว่าถ้าไม่ คือ คำว่าสิ้นหวังนะสิ้นหวังหมดหวังมันก็อาจจะฟังว่าสิ้นหวังนี่มันคือแบบว่า คือท้อแท้อะไรประมาณนี้แต่ความหมายก็คือว่า คือพูดง่ายๆว่าคือความอยากนี่มันหายไปแล้วไอ้ที่เราจะเกิดความอยากมันหายไปมันก็จะกลายเป็น ความสงบใจได้ กลายเป็นว่าชีวิตสงบเนี่ยสุดมันใช่เห็นไหมก็ตรงข้อที่2นี่ความสงบนะ อีกคนนึงให้ความรู้อย่างนี้นะครับว่า ทานอาหารอร่อยกับน้ำเย็นสักขวดหนึ่งน้ำขวดเนี่ยเย็นๆว่า enjoy good food with a cool bottle of water อันนี้เป็นความสุขพึงพอใจเหมือนกันใช่ไหมครับ นี่ไปดูข้อที่10ข้อที่10บอกว่า จิตพูดถึงจิตใจนะ พอแล้วสบายหมด อยู่ไหนก็สบาย ถ้าจิตไม่พอ ขึ้นหอปราสาทก็ไปครวญครางบนหอปราสาทนู่นแหละ มันสำคัญอยู่ที่ใจ ถ้าใจสะดวกสบายแล้วเย็นไปหมด ถ้าใจร้อนเสียอย่างเดียว ร้อนเป็นฟืนเป็นไฟ ความทุกข์ความสุขทั้งหลายเนี่ยมันก็มารวมอยู่ที่ใจ สามโลกธาตุไม่มีที่ใดเป็นที่เก็บความทุกข์ความสุขนอกจากใจดวงเดียวเท่านั้น อันนี้คำสอนของ หลวงตามหาบัว ผมว่าความสุขเนี่ยของความ เข้าใจของและความสัมผัสของแต่ละคนมาบอก แต่กุญแจความสุขเนี่ยบอกแล้วว่ามี3แบบ 1พึงพอใจเราก็เห็นแล้วความพึงพอใจมีหลากหลายแตกต่างกันนะครับ ความสงบเห็นไหม ก็ต้องทำ กุญแจความสุขก็อยู่ดอกที่4นะครับ แต่บอกว่าต้องการความสงบให้เข้าใจไว้ก่อน ส่วนนิพพานนั้นอีกเรื่อง ถ้าฟังดูนิพพานนี้ ข้อที่10ที่หลวงตามหาบัวพูดไว้ คือให้รู้ว่าอำนาจของใจเนี่ย ถ้าปฏิบัติตาม ที่พระสอนเนี่ย พระได้ฟังมาจาก พระธรรมพระไตรปิฎก แล้วก็ฟังมาจาก พระไตรปิฎกก็สืบต่อกันมาที่ธรรมะพุทธองค์ซึ่งมันนานนะ แต่พอมารู้ว่าอ๋อนิพพานคือการที่ สามารถดับต้นเหตุแห่งทุกข์คือตัวตัณหาได้อันนั้นก็เป็นนิพพาน ซึ่ง เรารู้เลยว่าการจะไปถึงนิพพานเนี่ยมันมีน้อยมากมันเศษดินที่ปลายเล็บจริงๆเนาะแต่ความสงบเนี่ยยังพอทำกันได้ อย่างนั้น แต่ความพึงพอใจเนี่ยที่จะไม่ให้ละคนด้วย ละคนด้วยเหตุที่มันให้เกิดความไม่พอใจอีกอ่ะ มันต้องใช้คุณ5กุญแจเนี่ย พอเราเรียนรู้5กุญแจเนี่ย การดำเนินชีวิตของเราต่อไปข้างหน้าเนี่ย เรียกว่ามันจะเห็นหนทางเลยจากภายใน เพราะฉะนั้นการที่จะไปโกรธเกลียดคนอะไรคนไม่มีมีแต่เราเนี่ยจะเป็น ผู้ให้ความสุขแก่คนอื่น เหมือนกับเราเป็นผู้ปฏิบัติ ความดีให้คนอื่นเห็น แล้วคนอื่นก็จะ เห็นความดีของเราเขาก็จะซึมซาบลงไป ดังนั้นวันนี้ ใครที่ได้ฟัง กับผมแล้วนะครับก็สามารถเปลี่ยนแปลงวันนี้ได้เลยนะครับ ที่ผ่านไปแล้วให้ลืมไปให้หมดนะครับขอให้เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีนะครับผมสุขเกษมจาก FocusMindForum ครับสถาบันสอนและอบรมเรื่องคุณธรรมความดีงามสากลเบื้องต้น สอนและอบรมเรื่องเกี่ยวกับการพัฒนาจิตใจสอนและอบรมเรื่องวิธีการดูแลสุขภาพกายสุขภาพใจครับ วันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับยาวหน่อยนะครับพบกันครับ สวัสดีครับ